สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมณัฐวุฒิ เพชรประไพ นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในช่วงนี้นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังหลาย ๆ ท่านก็คงเฉลิมฉลองปีใหม่กันอย่างสนุกสนาน บางท่านอาจกลับภูมิลำเนาไปหาครอบครัวที่ต่างจังหวัด ยังไงก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับ ในรอบปีที่ผ่านมาหลายคนอาจพบสิ่งต่างๆมามากมายทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย แต่เราก็ผ่านมันมาได้นะครับ อาจเป็นเพราะหลาย ๆ สิ่งที่คอยช่วยเหลือเรา ทั้งเพื่อน ครูอาจารย์ หรือครอบครัวของเรา ก็อยากฝากบทเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความหมายดีๆ ให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ปีใหม่ปี 2556 นี้ จะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆท่านนะครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย